แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น เก้า รอง เจ็ด ครับผมตัวเน้น เก้าเจ็ด กับ เก้าแปด นะครับ เด่น เก้า รอง เจ็ด เน้น เก้าเจ็ด เก้าแปด รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผมกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยครับสำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เมื่อวานแอดให้เด่นสี่รองแปดครับผมสามตัวสี่สี่เก้ากับเก้าแปดศูนย์นะครับสองตัวสี่สอง สี่สี่ สี่แปด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดเก้าตัวกันเก้าศูนย์ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งนะครับผมห้าหนึ่งสี่กับหกเก้าครับรอบนี้ก็ได้วิ่งรูดสี่บนครับผม รอบพิเศษครับผมห้าโมงครึ่งนะครับผมแปดเจ็ดสองกับห้าห้าครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกตินะครับผมหกโมงครึ่งครับสองเจ็ดสองกับหนึ่งเจ็ดก็หลุดไปอีกแล้วครับผม รอบสุดท้ายครับผม วี ไอ พี ครับทุ่มครึ่งนะครับผมศูนย์เก้าสามกับห้าเก้าครับ ก็หลุดไปอีกแล้วครับผมให้เน้นเก้าสี่เน้นสี่เก้าเนาะออกเก้าสามกับห้าเก้าครับออกตรงกลางพอดีก็หลุดไปครับผมก็ต้องขออภัยนะครับผมขออภัยสำหรับผู้ติดตามด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นเจ็ดนะครับ เด่นเก้ารองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้เก้าเก้าแปดครับ ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมสามเจ็ดเก้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาเก้าเก้าแปดครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สามเจ็ดเก้าครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้ารองเจ็ดครับผมเด่นสามตัวเก้าเก้าแปดนะครับกับรองสามตัวสามเจ็ดเก้าครับผม จะตัดสองตัวเด่นได้เก้าสองครับผม เก้าสามนะครับ เด่นเก้ารองเจ็ดครับผมเด่นรองรวมกันเก้าเจ็ดครับผม เก้าแปดครับ เก้าสองก็จะแปลงมาจากเก้าเก้านะครับผมเก้าสองตัวนั่นเองครับ ต่อไปเป็นรองนะครับผมรองก็จะเหลือเจ็ดสามตัวเดียวครับผมเพราะว่าเจ็ดเก้าก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็ เก้าสามก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผมชุดรองก็จะเหลือเจ็ดสามตัวเดียวสำหรับตัวกันวันนี้ไม่มีครับผมทั้งชุดเด่นและชุดรองนะครับผมตัดเสร็จหมดแล้วไม่เหลือตัวกันครับผม วันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่แปดมีนาคมสองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่นเก้ารองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวเก้าเก้าแปดรองสามตัวสามเจ็ดเก้าครับผม เด่นเก้ารองเจ็ดนะครับเด่นสามตัวเก้าเก้าแปดรองสามตัวสามเจ็ดเก้าครับผม เด่นสองตัวครับผมเก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า รองสองตัวเจ็ดสามตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับเก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า รองสองตัวเจ็ดสามตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเก้ารองเจ็ดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองเจ็ดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าเจ็ดครับผมเก้าเจ็ดกับเก้าแปดนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าเจ็ดกับเก้าแปดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ